และมีอีกประเด็นหนึ่งที่มีความสำคัญมากเลยนะครับสำหรับสามีภรรยาเนี่ยนะครับนั่นก็คือว่ามีคนถามว่า หากว่าเราสัมผัสกับภรรยาของเราเนี่ยก็คืออวัยวะเพศของผู้ชายของสามีเนี่ยไปสัมผัสกับ อวัยวะเพศของภรรยาเนี่ย นะครับซึ่งไม่ได้ร่วมเพศกันแต่มีการสัมผัสกันโดนกันเนี่ย จำเป็นจะต้องอาบน้ำหรือไม่ นะครับจำเป็นจะต้องอาบน้ำยกหะดัษหรือไม่นะครับแน่นอนว่ามีหะดีษที่บันทึกโดยอิหม่ามบุคอรีและมุสลิมที่ท่านนบีศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมบอกว่าอิซาญะละซะบัยนะชุอามิฮาอันอัรบะอีซุมมะญะฮะดะฮาฟะกัดวะญะบะอะลัยฮิอัลกุสล นะครับซึ่งหากว่าเขาเนี่ยไปนั่งอยู่สี่ข้างของนางนะครับอยู่ระหว่างขาของนางแล้วเขาก็ซุมมะญะฮะดะฮาเนี่ยหมายถึงว่าการพูดเป็นนัยยะเปรียบเทียบคือหมายถึงการมีเพศสัมพันธ์โดยที่อวัยวะของสามีนั้นเข้าไปในอวัยวะของผู้ชายนั่นหมายถึงว่าเป็นการอธิบายในหนังสือนะครับของอิบนุฮะญัรนะครับว่าจำเป็นจะต้องอาบน้ำนะครับอันนี้ก็คือในกรณีของการ มีเพศสัมพันธ์นะครับก็คือนั่งอยู่สี่ข้างของนางและท่านอิหม่ามนะบวีนะครับได้อธิบาย ในหนังสือซอฮีฮ์มุสลิมนะครับว่าในคำพูดของท่านนบีศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมที่บอกว่าวะมัสซัลขิตานุอัลขิตานะฟะกัดวะญะบัลกุสหมายถึงว่าเมื่ออวัยวะเพศของสามีกับภรรยามีการสัมผัสกันนะครับในความหมายหะดีษเนี่ยนะครับอัลมัสนะครับมัสซาหมายถึงแปลว่าสัมผัสกันนะครับจำเป็นจะต้องอาบน้ำซึ่งนักปราชญ์อุลามะก็ได้ให้ความหมายคำว่ามัสซันขิตานเนี่ยหมายถึงว่า อวัยวะเพศของฝ่ายชายเนี่ยเข้าไปในอวัยวะเพศของฝ่ายหญิงนะครับซึ่งมันไม่ได้แปลความหมายตรงตัวนะครับนั่นหมายความว่า นะครับในความหมายที่ถูกต้องนั้นก็คือหมายถึงการที่อวัยวะเพศของผู้ชายนั้นล้ำเข้าไปในอวัยวะเพศของผู้หญิงอันนี้ก็คือวาญะบัลกุสจำเป็นจะต้องอาบน้ำนะครับแต่อุลามะมีมติเหมือนกันว่า หากว่าอวัยวะเพศของผู้ชายนั้นแล้ววะดออะซะกะรอฮุอะลาคิตานิฮา ลัมยุลิชฮุ นะครับหมายถึงว่ายังไม่ได้เข้าไป เมื่ออวัยวะเพศของผู้ชายเนี่ยไปสัมผัสกับอวัยวะเพศของผู้หญิงแต่ไม่ได้เข้าไปข้างใน ลัมยะญิบอัลกุสไม่จำเป็นจะต้องอาบน้ำยกหะดัษนะครับทั้งลาอะลัยฮิวะลาอะลัยฮา นะครับลาอะลัยฮิวะลาอะลัยฮาอันนี้เป็นการอธิบายในหนังสือกิตาบอัลมัจมุอ์ของอิหม่ามนะวะวี นะครับ ก็ไม่จำเป็นต้องอาบน้ำนะครับหรือในหะดีษบอกว่า อิซาอินตะกออัลคิตานานนะครับอิซาอินตะกออัลคิตานานเมื่อมาพบกันไอ้คำว่ามาพบกันหรือสัมผัสกันเนี่ยในความหมายที่อุลามะให้ไว้ก็คือหมายถึงการมี มีอวัยวะของผู้ชายนั้นเข้าไปในอวัยวะของผู้หญิงนะครับนี่ก็คือเป็นสิ่งที่อิหม่ามนะวะวีได้อธิบายเอาไว้นะครับก็เป็นข้อสงสัยที่จะทำให้เรานั้นจะต้องทำความเข้าใจนะครับท่านอิกอดีอบูบักรได้บอกว่าอิดากอบะติฮะชะฟะ เมื่อ อวัยวะนั้นมันหายเข้าไปในอวัยวะของผู้หญิงนะครับฟะกอตวะกออัตอันมุลากอตหมายถึงว่าแน่นอนและนั่นก็คือการพบกันการเจอกันหมายถึงการมีเพศสัมพันธ์ที่จะต้องอาบน้ำยกหะดัษ และท่านอิหม่ามอิบนุฮุซัยมีนก็ได้อธิบายว่าเป็นที่รู้กันว่าเมื่ออวัยวะเพศของผู้ชายนั้นไปสัมผัสกับผู้หญิงนั้นนะครับผู้เป็นภรรยาของเรานั้นมันจะยังไม่มีการอาบน้ำจนกว่าอะไรครับจนกว่า อวัยวะของผู้ชายนั้นล้ำเข้าไปในของผู้หญิงนี่ก็คือเงื่อนไขที่จำเป็นที่จะต้องอาบน้ำยกหะดัษอวัยวะเพศของผู้ชายนั้นล้ำเข้าไปในอวัยวะเพศของผู้หญิงนะครับแน่นอนในตัวบทหะดีษที่บอกว่ามัสซัลคิตานเรื่องมลากอตอันคิตานัยนะครับดังกล่าวนี้แหละทั้งหมดที่แปลว่าสัมผัสหรือพบกันเจอกันเนี่ยนะครับในความหมายของมันที่แท้จริงก็คือการที่อวัยวะของผู้ชายนั้นเข้าไปในอวัยวะของผู้หญิงนะครับและก็จำเป็นที่จะต้องอาบน้ำนะครับนี่ก็เป็นประเด็นความรู้ที่มุสลิมหลายท่านนะครับไม่กล้าถามนะครับแล้วก็ไม่สามารถที่จะอธิบายได้นะครับบางคนเนี่ยนะครับยังสงสัยฉะนั้นนะครับนี่ก็เป็นมติของวงปราชญ์นะครับไม่ว่าจะเป็นอิหม่ามอิบนุกุดามะอิหม่ามนะวะวีอิหม่ามชาวกานีนะครับบอกว่าหากว่า อวัยวะของผู้ชายไปสัมผัสของผู้หญิงนะครับโดยที่ไม่มีการล้ำเข้าไปในอวัยวะของผู้ชายและไม่มีการหลั่งด้วยนะครับแน่นอนถ้าหลั่งถึงแม้ว่าคุณจะ ไม่ร่วมเพศกับภรรยาก็จำเป็นจะต้องอาบน้ำนะครับ หากว่าสัมผัส โดยที่ไม่หลั่ง นะครับสัมผัสโดยที่ไม่หลั่งและก็ไม่ล่วงล้ำเข้าไปในอวัยวะของภรรยาของเรานั้น ไม่จำเป็นจะต้องอาบน้ำยกหะดัษนะครับอันนี้เป็นสิ่งที่เราทุกคนจะต้องทำความเข้าใจและก็ให้ความรู้กับพี่น้องนะครับเป็นสิ่งที่มีความสำคัญเพราะนี่คือหลักการของศาสนาอันอิสลาม